สวัสดีแฟนบอลอาร์เซนอลทุกคนนะครับวันนี้ 11 สิงหาคม 2016 นะครับอยู่กับอาชวีทางอาร์เซนอลดิครับวันพรุ่งนี้นะครับอาร์เซนอลจะลงสนามพรีเมียร์ลีกฤดูกาล 2023-2024 เป็นนัดแรกนะครับเจอกับทางด้าน Nottingham Forest ในเวลา 18:30 น.โดยแข่งกันที่สนาม Emirates Stadium นะครับมีไมเคิลโอลิเวอร์เป็นผู้ตัดสินแล้วก็จาร์ดยิเลตเป็นหัวหน้าทีม VAR นะครับโดยคู่นี้เนี่ยก็ถ่ายทอดสดทาง True Premier Football 1แล้วก็ 2 นะครับโดยทางด้านอาร์เซนอลเนี่ยนะครับก็เสริมทัพเข้ามาได้น่าสนใจนะครับในฤดูกาลนี้อย่างที่พวกเราทราบว่าได้ทางด้านไคฮาแวร์ตมาจากเชลซีมีเดเคนไรส์จากเวสต์แฮมยูไนเต็ดแล้วก็ยูเรนทิมเบอร์จากอาแจ็กซ์อัมสเตอร์ดัมนะครับส่วนนักเตะตัวหลักๆก็มีเพียงแกนชาก้าเท่านั้นเองนะครับที่ย้ายออกไปเล่นให้กับเลเวอร์คูเซนในบุนเดสลีกาเยอรมันนะครับแล้วก็ได้สัญญาที่ดีก็เป็นเรื่องที่น่ายินดีกับเจ้าตัวด้วยนะครับส่วนโทมัสปาเตที่มีข่าวว่าได้รับความสนใจจากทีมจากซาอุดิอาระเบียแล้วก็ทางด้านยูเวนตุสเนี่ยก็ยังคงอยู่กับทีมต่อไปนะครับเกเรต้าเองก็แสดงความพึงพอใจที่นักเตะเนี่ยมีความมุ่งมั่นที่จะเล่นให้กับอาร์เซนอลต่อไปนะครับส่วนทางด้าน Nottingham Forest นะครับก็ได้ผู้รักษาประตูมือ 2 ของอาร์เซนอลอย่างแมตต์เทอร์เนอร์ไปร่วมทีมแล้วก็เชื่อว่าน่าจะได้มีโอกาสส่วนร่วมกับเกมในวันพรุ่งนี้นะครับอย่างน้อยที่สุดก็ต้องนั่งเป็นตัวสำรองรอโอกาสอยู่ข้างสนามแต่ไม่แน่ใจว่าดีไม่ดีเนี่ยอาจจะได้โอกาสลงเจออาร์เซนอลซะด้วยซ้ำไปนะครับอาจจะเป็นความต้องการส่วนตัวของนักเตะด้วยหรือเปล่านะครับที่ต้องการอาจจะพิสูจน์ตัวเองแต่ว่าก็ต้องติดตามกันซึ่งความพร้อมในส่วนของอาร์เซนอลกันก่อนนะครับวันนี้มิเกลเดต้าเนี่ยจะไม่มีโอเล็กซานเดอร์เซนเซนโกแบ็กซ้ายตัวเก่งที่ยังคงรักษาการบาดเจ็บอยู่นะครับถึงแม้ว่าจะได้มีโอกาสลงไปโชว์ฝีเท้าบ้างเล็กน้อยนะครับประมาณสัก 10 นาทีในเกม for Ukraine ที่เจ้าตัวร่วมกับอังเดรเชฟเชนโกอดีตนักเตะของเชลซีร่วมกันจัดขึ้นนะครับที่สนามแซมฟอร์ดบริดจ์เมื่อสักสัปดาห์ที่แล้วนะครับแต่ว่าเจ้าตัวก็ยังน่าจะต้องการเวลาในการพักฟื้นแล้วก็เรียกความฟิตรวมถึงจังหวะจากโคนของเกมอีกสักพักนะครับโดยอาร์เซนอลเองก็ไม่น่าจะเป็นห่วงมากนักเพราะว่าได้ทดลองใช้ ทางด้านยูเรนทิมเบอร์มาสักพักแล้วนะครับในตำแหน่งแบ็กซ้ายแล้วก็สามารถเข้าไปเล่นแบบ invert full back เหมือนอย่างที่โอเล็กซานเดอร์ซินเชนโกเคยทำได้ดีนะครับส่วนนักเตะคนอื่นๆนะครับอาเบอร์แซมมี่โลงกาก็ไม่น่าจะอยู่ในแผนการทำทีมของมิเกลเดต้านะครับส่วนกาเบรียลเชซุสเนี่ยได้รับอาการบาดเจ็บที่เข่านะครับเกมนี้เนี่ยก็ลงเล่นไม่ได้แน่นอนแล้วนะครับเช่นเดียวกับริชเนลเซนที่ยังคงรักษาอาการบาดเจ็บอยู่จอร์จินโญ่เองก็มาได้รับอาการบาดเจ็บนะครับแล้วก็ไม่สามารถลงเล่นในเกมนี้ได้นะครับฟอรินบาโลกันก็ ยังคงต้องลุ้นว่าจะฟิตกลับมาแล้วก็เป็นตัวเลือกของมิเกล อาร์เตต้าหรือเปล่านะครับเพราะว่าตามข่าวที่ผ่านมาเนี่ยก็ดูเหมือนว่ามีข่าวเล็ดลอดออกมาว่าจริงๆแล้วนักเตะเนี่ยไม่ได้บาดเจ็บอะไรมากนะครับแต่ว่าเป็นทางมิเกล อาร์เตต้าที่ไม่เลือกมาใช้งานมากกว่าซึ่งตอนนี้ก็อยู่ระหว่างการเจรจาเพื่อที่จะย้ายทีมซะมากกว่านะครับโดยผลงาน 5 นัดหลังสุดของอาร์เซนอลนะครับวันที่ 6 สิงหาคม 2023 ที่ผ่านมาเนี่ยนะครับก็เพิ่งจะเอาชนะแมนเชสเตอร์ซิตี้แชมป์เก่าไปด้วยลูกจุดโทษนะครับ4-1 หลังจากที่เสมอกันในเวลา 1-1 นะครับในเกม Community Shield ย้อนกลับไปนะครับเมื่อวันที่ 2 สิงหาคมก็เอาชนะจุดโทษโมนาโกเหมือนกันนะครับ5-4 หลังจากที่เสมอกันในเวลาในเกมเอมิเรตส์คัพนะครับก่อนหน้านั้น 27 กรกฎาคมเอาชนะบาร์เซโลนาได้ 5-3 นะครับในเกมอุ่นเครื่อง USA Tour หลังจากที่แพ้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดไป 0-2 ในรายการเดียวกันนะครับในวันที่ 23 กรกฎาคมส่วนนัดก่อนหน้านั้นก็สามารถเอาชนะทีมรวมดาราเมเจอร์ลีกของอเมริกาไปได้ 5-0 นะครับส่วนทางฝั่งของ Nottingham Forest นะครับผลงาน 5 นัดที่ผ่านมาก็เสมอกับแฟรงก์เฟิร์ต 0-0 นะครับในเกมอุ่นเครื่องเมื่อวันที่ 5 สิงหาคมที่ผ่านมาก่อนหน้านั้นนะครับในวันที่ 3 แพ้เรนส์ไป 0-5 นะครับมีแพ้ PSV Eindhoven ไป 0-1 นะครับเมื่อวันที่ 30 กรกฎาคมก่อนหน้านั้นก็แพ้ลีดยูไนเต็ดไป 0-2 ในเกมอุ่นเครื่องเมื่อวันที่ 28 กรกฎาคมนะครับมีชนะเพียงแค่นัดเดียวนะครับตั้งแต่วันที่ 22 กรกฎาคมโดยการเอาชนะเลบันเต้ไปได้ 2-1 นะครับส่วนผลงานการเจอกันของทั้ง2ทีมนะครับในรอบ 6 นัดหลังสุดเนี่ยก็มีผลงานที่ค่อนข้างสูสีนะครับโดยเป็นอาร์เซนอลเนี่ยเอาชนะไปได้ 3 ครั้งในขณะที่ Nottingham Forest เองก็สามารถเอาชนะอาร์เซนอลได้ 3 ครั้งเหมือนกันนะครับเรียกว่าไม่ใช่จะมาให้อาร์เซนอลเชือดได้ง่ายๆนะครับโดยครั้งสุดท้ายที่เจอกันเนี่ยก็เป็นวันที่ 20 เดือนพฤษภาคมปีนี้เองนะครับ Nottingham Forest เนี่ยสามารถที่จะเปิดบ้านเอาชนะอาร์เซนอลได้ 1-0 นะครับในขณะที่อาร์เซนอลเองในฤดูกาลที่ผ่านมาเนี่ยก็ตบ Nottingham Forest ไปในนัดแรกนะครับ 5-0 นะครับก่อนหน้านั้นในช่วงมกราคม 2022 นะครับ Nottingham Forest เปิดบ้านเอาชนะอาร์เซนอลได้ 1-0 นะครับในฤดูกาลเดียวกันนั้นเนี่ยนะครับอาร์เซนอลก็เอาชนะ Nottingham Forest ได้ 5-0 เหมือนกันกับฤดูกาลที่แล้วเลยนะครับส่วนย้อนกลับไปก่อนหน้านั้นนะครับในเดือนมกราคม 2018 เนี่ย Nottingham Forest เอาชนะอาร์เซนอลได้ 4-2 นะครับแต่ว่ายังไงก็ตามในปี 2016 เนี่ยอาร์เซนอลเอาชนะ Nottingham Forest ได้ในการออกไปเยือน 4-0 นะครับก็ถือว่าเป็น 2 ทีมที่มีประวัติศาสตร์ร่วมกันมาแล้วก็ผลงานเนี่ยก็ไม่มีใครยอมใครเลยนะครับว่ากันว่าเสื้อที่อาร์เซนอลใช้ขาวแดงอยู่ทุกวันนี้เนี่ยก็ได้รับอิทธิพลมาจากอดีตผู้เล่นของทางด้าน Nottingham Forest ที่มีการโยกย้ายเข้ามาร่วมก่อตั้งสโมสรฟุตบอล อาร์เซนอลในยุคแรกๆนะครับถือว่าเป็น 2 ทีมที่เก่าแก่แล้วก็มีประวัติศาสตร์ร่วมกันมาเดี๋ยวคืนวันเสาร์นี้เนี่ยใครจะช่วงชิงโอกาสในการที่จะทำผลงานได้ดีกว่าตามหน้าเสือแล้วเนี่ยก็น่าจะเป็นอาร์เซนอลนะครับความพร้อมของทางด้านนอตติงแฮมฟอเรสต์เนี่ยนะครับก็จะไม่มีมุสซาเนียกาเต้และก็โอมาริชาร์ดแน่นอนแล้วนะครับเนื่องจากทั้งคู่มีอาการบาดเจ็บในขณะที่ในรายของไตโวอโวนิยีกับฟิลิเป้ต้องรอเช็คอาการก่อนที่จะลงสนามอีกครั้งหนึ่งนะครับส่วนนักเตะที่คาดว่าจะลงสนามของทั้งสองทีมนะครับอาร์เซนอลเนี่ยก็น่าจะยังคงใช้แอนแรมสเตลเป็นผู้รักษาประตูนะครับถึงแม้ว่าจะน่าจะปิดดีลในการยืมตัวของดาวิดรายาเรียบร้อยแล้วในเวลาที่เกมนี้เริ่มขึ้นเนี่ยนะครับแต่ว่าก็ต้องดูว่าในเรื่องของความพร้อมเนี่ยรายาจะ พร้อมที่จะอย่างน้อยนั่งที่มานั่งสำรองของอาร์เซนอลหรือเปล่านะครับส่วนแผงแบ็กโฟในระบบ 4-3-3 ก็น่าจะใช้เบนไว้เป็นแบ็กขวานะครับส่วนซ้ายน่าจะเป็นทิมเบอร์ในขณะที่ซาลิบากับกาเบรียลมาโกเยสเนี่ยน่าจะได้ยืนเป็นเซนเตอร์แบ็กคู่กันตามที่เคยเป็นนะครับเพราะว่าทั้งคู่เนี่ยก็สามารถทำงานร่วมกันได้อย่างแข็งแกร่งนะครับแผงมิดฟิลด์น่าจะประกอบไปด้วยโทมัสปาเตมาติโนเดกาดส่วนอีกตำแหน่งหนึ่งเนี่ยก็น่าจะเป็นดิแคนไรส์นะครับสำหรับนักเตะในแนวรุก3ตัวก็น่าจะเป็นบูโยซาก้าทางกลับขวานะครับซ้ายน่าจะเป็นทรอสซาซึ่งทำผลงานได้ดีในช่วงหลังนะครับไคฮาเวตน่าจะได้โอกาสยืนเป็นหน้าเป้าโดยมีเอ็ดดี้เอ็นเคเทียเป็นตัวสอดแทรกนะครับเชื่อว่ามาติเนลลี่เนี่ยน่าจะยังคงรอโอกาสสอดแทรกในตำแหน่งของปีกซ้ายนะครับส่วน Nottingham Forest วันนี้เนี่ยสตีฟคูเปอร์น่าจะมีแมตต์เทอร์เนอร์นะครับผู้รักษาประตูจากอาร์เซนอลวันนี้น่าจะได้ลงสนามนะครับวิลลี่โบลี่โจวอร์เรลสกอตแมคเคนนาก็น่าจะเป็น3เซนเตอร์แบ็กในระบบ 3-4-1-2 หรือว่า 3-4-3 ในบางจังหวะนะครับโดยแซสออริเย่โอลาไอนาไรอันเยตแอนโทนีอิลังกานะครับน่าจะได้ยืนในแผงมิดฟิลด์นะครับในขณะที่มอร์แกนกิฟไว้เนี่ยก็จะได้ทำเกมอยู่ด้านหลังของแบรนดอนจอห์นสันแล้วก็คริสวูดนะครับซึ่งย้ายมาจากทางด้านนิวคาสเซิลยูไนเต็ดมาร่วมทีมนอตติงแฮมฟอเรสต์ในปีนี้นะครับก็คาดว่าจะสามารถช่วยทางด้านนอตติงแฮมฟอเรสต์เรื่องของลูกกลางอากาศได้ค่อนข้างดีนะครับโดยในส่วนของความน่าจะเป็นของเกมนี้นะครับก็เชื่อว่าด้วยความที่อาร์เซนอลเนี่ยเพิ่งจะได้รับความมั่นใจอย่างสูงมานะครับจากการที่เอาชนะแมนเชสเตอร์ซิตี้มาถึงแม้ว่าจะเสมอกันในเวลาก็ตามแต่ว่าเชื่อว่าอาร์เซนอลน่าจะเริ่มต้นด้วยความมั่นใจนะครับแล้วด้วยคุณภาพของนักเตะเนี่ยก็น่าจะขึงเกมบุกใส่ทางด้านนอตติงแฮมฟอเรสต์ผู้มาเยือนอย่างไม่ปราณีนะครับแล้วก็เชื่อว่าขึ้นอยู่กับว่าลูกแรกเนี่ยจะมาได้เร็วขนาดไหนนะครับถึงแม้ว่าจะประมาทไม่ได้เหมือนกันก็จริงๆจะต้องดูว่าอาร์เซนอลเริ่มต้นได้ดีขนาดไหนนะครับถ้าผ่านช่วง5นาทีแรกไปได้อย่างมั่นคงเนี่ยก็เชื่อว่าสกอร์เนี่ยเผลอๆจะออกมาขาดลอยซะด้วยซ้ำนะครับโดยจากปีที่แล้วเนี่ยอาร์เซนอลเองก็ มีลุ้นเรื่องของแชมป์พรีเมียร์ลีกกับทางแมนเชสเตอร์ซิตี้โดยมีความจำเป็นที่จะต้องอาศัยประตูได้เสียที่อาจจะต้องมาวัดกันในท้ายที่สุดนะครับเพราะฉะนั้นสำหรับเกมนี้ถ้ามีโอกาสเนี่ยเชื่อว่าอาร์เตต้าน่าจะสั่งลูกทีมกดดันเพื่อให้ได้ผลต่างประตูได้เสียที่มากที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้นะครับเกมนี้เชื่อว่าอาร์เซนอลน่าจะชนะอย่างน้อย2ลูกนะครับแต่ว่าทางสายลงทุนทั้งหลายก็ต้องระมัดระวังนิดนึงนะครับเกมเปิดฤดูกาลก็เชื่อว่าไม่น่ามีใครอยากจะแพ้นะครับทางด้านนอตติงแฮมฟอเรสต์เองก็ได้แมตต์เทอร์เนอร์ผู้รักษาประตูฝีมือดีของอาร์เซนอลไปร่วมทีมเชื่อว่าน่าจะพยายามเก็บออกไปให้ได้อย่างน้อย1แต้มนะครับก็ติดตามกันได้นะครับวันเสาร์นี้เวลา 18:30 น.นะครับสำหรับวันนี้เนี่ยทางอาร์เซนอลดีครับก็มีเรื่องราวมาฝากกันเพียงเท่านี้นะครับขอบคุณแฟนบอลทุกท่านนะครับที่กดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับขอบคุณนะครับ